เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงเคยมีประสบการณ์เหมือนอาจารย์เทย่านะคะ คือเราติดต่อซัพพลายเออร์ใช่ไหมยกหูหาซัพพลายเออร์บางเจ้าแบบโอ้โห ต้องแบบเทียวไล้เทียวขื่อช่วยส่ง quotation ให้ฉันหน่อยเถอะ ช่วยส่งของให้เธอนะอะไรแบบเนี้ย หรือบางเจ้านะคะ คือแค่ยกกริ้งเดียว ส่งของให้หน่อย ของ short อ่ะ ต้องการด่วนมาเลยทันทีนะคะ มันเป็นอะไรที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ปกติเราจะชอบมองคนอื่นใช่ไหมมองมุมมองของเราในสายตาเรา ไปสู่ซัพพลายเออร์วันนี้เรามาดูกันว่าซัพพลายเออร์มองเราอย่างไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้วางกลยุทธ์หรือว่าวางตัวเองให้ถูกรู้ตำแหน่งเราว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วควรจะปรับปรุงอะไรเพื่อที่ได้สร้างความได้เปรียบหรือว่าทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะเนาะเรามาดูกันนะคะ นั่นก็คือ Supplier Preference Model นะคะ เป็นยังไงมาดูที่แกนตั้งก่อน แกนตั้งคือ attractiveness คือความดึงดูดความน่าสนใจนะคะ Supplier มองเรามีความน่าสนใจอย่างไรนะคะ จากต่ำไปสูง แล้วก็ในส่วนแกนข้างล่างก็คือ value หรือว่า spend spend ของเรานะคะ จากต่ำจากน้อยไปมากเลยเนี่ย เราใช้เงินกับเขามากเท่าไหร่นะคะ แบ่งเป็น4 quadrant นะคะ 4 ช่องนะ มาเริ่มกันก่อนนะคะ ที่สิ่งสำคัญดีกว่าซัพพลายเออร์ในดวงใจเรา นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงบริการเราดี เนื่องจากว่าความน่าสนใจนะ เราตอบโจทย์เขามันดึงดูดนะ business มันดึงดูด เห็นไหมคะ มันอยู่ช่วงสูง แล้วก็ข้างล่าง value เราซื้อเขาเยอะนะ เรารู้ได้เลยนะว่าเฮ้ยเขาดูเราดูแลเราดี แม้ว่าเราจะปัญหาเยอะอะไรมากมาย แต่ว่าเขาดูแลเราดี พวกตรงนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นพวก strategic item อะไรที่มี spending สูงๆนะคะ เป็นซัพพลายเออร์ในดวงใจ ต้องเก็บเขาไว้ดูแลกันอย่างดีนะคะ ต้องมีทำ supplier relationship คือเป็นกลยุทธ์ที่เราดูแลกันอย่างยั่งยืนต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูต่อ เอาแบบไหนดี เอา develop ก็ได้อ่ะ develop คือความสนใจอ่ะเฮ้ยธุรกิจโคตรน่าสนใจนะ แต่ว่ายอด spending ยังน้อยอยู่เนี่ยค่ะ supplier ก็จะมองเราในลักษณะที่ว่า มันน่าสนใจนะธุรกิจเนี้ย ถ้าเราพัฒนานะ หรือว่าลองทดลอง Product อื่นๆ ให้มีความน่ามันน่าสนใจอยู่แล้วใช่ไหมควรจะซื้อเอา Product อะไรไปเพิ่ม หรือว่าเพิ่มความน่าดึงดูดใจ ตรงเนี้ยเขาสนใจเรานะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้ความได้เปรียบทางการแข่งขันตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่าไป take advantage หรือว่าเอาความได้เปรียบอะไรนะ แต่ว่าเรารู้ว่าเราตำแหน่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันน่าที่จะทำธุรกิจด้วย อาจจะเพิ่ม value หรือว่าพัฒนาเขานะคะ คือ develop ก็คือการพัฒนาใช่ไหมคะ พัฒนาเขาไปสู่ core หรือว่าอย่างอื่นนะคะ ดูนะ เพราะว่าความน่าสนใจตรงนี้แล้วนะคะ value ก็พัฒนาได้อีกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ต้องพัฒนาต่อ แล้วก็การใช้กลยุทธ์นะคะก็ต้องผิดแผกไปจากตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้เรายั่งยืนนะ ตรงนี้ก็ต้องพัฒนาเขาต่อไป มาดูต่อไป exploitable หมายความว่ายังไง หมายความว่า value เราซื้อเขาสูงน่ะ สูงจัง แต่ความน่าดึงดูดใจในสายตาเขามันไม่น่าดึงดูด อาจจะเป็นเพราะว่าในมุมมองเราเราซื้อเขาสูงนะ แต่ว่าเราอาจจะเป็นแค่เจ้าเล็กๆของเขานะคะ เราจะเป็น spending อะในสายตาเขาน้อย ความน่าดึงดูดมีน้อย หรือว่าเป็น product ที่แบบไม่ได้เป็น core ของเขาไม่ได้เป็นอะไรที่สร้างมูลค่าอะไรให้เขากับเขามากนะคะ ตรงนี้ก็จะมีความเสี่ยงนะคะ มีความเสี่ยงเราต้องพยายามพัฒนา แล้วก็หาเจ้าใหม่เพื่อมาทดแทนนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยมันมีความเสี่ยงว่าเขาอาจจะไม่ส่งให้เราก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่น่าสนใจนะ แม้ value จะสูงในสายตาเรา แต่ว่าสายตาเขาไม่ได้ดีเลยนะคะ สุดท้าย nuisance มัน annoy มันสร้างความน่ารำคาญในสายตา vendor นะ ไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่เราไปสร้างความรำคาญไม่ใช่เราไปเขามาสร้างความรำคาญให้เรา เราอะน่ารำคาญ ไม่น่าสนใจเลย ดูไหมความน่าสนใจต่ำมาก แล้วก็ value ที่ซื้อน้อยอะน้อยอะลองสังเกตดูก็ได้นะคะซัพพลายเออร์ไหนที่แบบ ติดต่อยาก ส่งเอกสารส่งสิ ฉันจะให้ออเดอร์เธอนะ อะไรแบบเนี้ย คือมันไม่น่าสนใจเลย value ที่ซื้อก็น้อยอะซื้อก็น้อย แถมเรื่องก็เยอะจ่ายเงินก็ไม่ตรงเนี่ย เป็นเรื่องหลักเลยนะจ่ายเงินไม่ตรงเอกสารยุ่งยาก process วุ่นวายโหทำไมอ่ะฉันไปขายเจ้าอื่นที่มันได้เงินง่ายกว่านี้ดีกว่าไหม แล้วก็จ่ายเงินตรงอ่ะ อย่างนั้นดีกว่าไหมนะคะ ฉะนั้นเราต้องปรับปรุงพัฒนาเรานะคะ อย่าเป็นลูกค้าเป็นคู่ค้าที่ไม่ดีนะคะ เราต้องรักษาความคำมั่นสัญญาด้วยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราต้องพัฒนาเขานะคะ ถ้าเราต้องปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้น เพื่อพัฒนาเขาไปสู่ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ ก็ต้องดูนะคะ ตรงนี้หลีกเลี่ยงนะคะ ปรับปรุงตรงไหน ถ้าสมมุติว่ามันสร้างความรำคาญแล้วเขาไม่อยากทำกับเราแสดงว่ามันก็ไปไม่รอดใช่ไหมคะ ถ้าเกิด short ของ short อะไรมาเนี่ยลำบากนะคะ ฉะนั้นการนำกลยุทธ์มาปรับใช้นะคะ เราดูซัพพลายเออร์ด้วยนะ อย่าไป spend เวลาตรงนี้มากนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลา spending ใหญ่ๆ ของเราอยู่ตรงนี้นะคะแค่ leverage ทำ saving นิดเดียวเราได้ saving เยอะแล้ว อันนี้เป็นกระจิบกระจ้อยยอด spend น้อย อย่าไปเสียเวลาเยอะนะคะ ถ้าทำอะไรเพื่อปรับปรุงพัฒนาได้ทำ contract ก็เป็นปีๆไปเลยอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้ตัดปัญหาตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้เพื่อนๆลองไปดูนะคะว่าเราอยู่ตรงไหนในสายตาของซัพพลายเออร์ สวัสดีค่ะ